จุดตายจุดเดียวใครก็หลอกคุณไม่ได้กับเหรียญรุ่นสี่ช้างป้องหูขีดกระไหลเงินไปดูกัน มาครับเหรียญรุ่นสี่ช้างป้องนะครับ หูขีดกระไหลเงินนะครับ นี่กระไหลเงินสวยๆจำพิมพ์ให้ดีนะครับนะครับ เราไปดูพระกัน นี่นะครับช้างป้องหูขีด เห็นไหมครับ จะมีขีดตรงหูนะครับ ขวามือเรา ตรงเนี่ยหูหลวงปู่อ่านี่ไข่ปลานะครับ จะต้องกลมเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ นี่รอยตัดขอบปิ้นอะไรนะครับ มีหมดนะครับ นี่นะครับ นี่จะต้องติดเป็นเม็ดคมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่รอยตัดคีบปิ้นธรรมชาตินะครับ ต้องมีต้องให้เห็นนะครับ นี่นะครับ เส้นเสี้ยนศาสตร์กระจายนะครับ ตามฟอนต์หนังสือนะครับ เห็นไหมครับ ตามพื้นเหรียญ ธรรมชาติของแรงกระแทกพระนะครับ หูเหรียญครับ นี่ธรรมชาติโดยรวม รูเจาะนะครับ นี่ จะชนนะครับ จะชนพอดีเลย มาครับ จุดตายจุดเดียวนะครับ จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตของผมนะครับ คุณสังเกตช้างให้ดีนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นี่นะครับ เห็นขาช้างฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายมือเรานะครับ กับช้างขวามือเรานะครับ สังเกตขานะครับ นี่ ข้างขวาเนี่ยจะอ้วนกว่า ส่วนข้างซ้ายเนี่ยครับ จะกางออกมา นี่นะครับ มองนี้ตาเปล่าก็รู้แล้วครับ นี่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม แบบนี้แท้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ